สวัสดีค่ะ บทนี้เราจะมารู้จักความเสี่ยงทางการเงินและวิธีจัดการความเสี่ยง ตอนท้ายพี่จะพูดถึงการฌาปนกิจสงเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ความเสี่ยงทางการเงิน Financial Risk หมายถึงความไม่แน่นอนที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อองค์กรหรือบุคคล ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียทางการเงินหรือความเสียหายอื่นๆ เพื่อบริหารความเสี่ยงทางการเงินได้ดี มีหลายวิธีที่ควรพิจารณา หนึ่ง การกระจายการลงทุน อย่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าเดียว การกระจายการลงทุนไปยังหลายสินทรัพย์ ช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนเฉพาะที่อาจไม่ประสบผลสำเร็จ สอง การทำประกัน หรือสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และประกันภัยอื่นๆ สามารถช่วยปกป้องเราและครอบครัวจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ สาม การเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด มีการเตรียมพร้อมแผนสำรองเผื่อกรณีสถานการณ์เลวร้าย เช่น มีเงินสำรองเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ยากลำบาก พี่จะพูดถึงแนวคิดการกระจายการลงทุน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการบริหารความเสี่ยงในด้านการลงทุน โดยสรุปง่ายๆ คือ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าเดียว หนึ่ง ความหมายของการกระจายการลงทุน การกระจายการลงทุนหมายถึงการแบ่งเงินลงทุนไปยังหลายสินทรัพย์ หรือหลายประเภทของการลงทุน เช่น หุ้น ตราสารหนี้ ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวม วัตถุประสงค์คือเพื่อกระจายความเสี่ยง หากการลงทุนบางส่วนไม่ประสบความสำเร็จ เงินลงทุนในส่วนอื่นยังคงมีโอกาสสร้างผลตอบแทน สอง ข้อดีของการกระจายการลงทุน ลดความเสี่ยง การกระจายการลงทุนช่วยลดผลกระทบจากการขาดทุนของสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทน การลงทุนในหลายประเภทสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโตในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่ดี ปรับตัวได้ในสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจหรือปัจจัยอื่นๆ การกระจายการลงทุนช่วยให้นักลงทุนสามารถปรับพอร์ตการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม วิธีการกระจายการลงทุน กระจายตามประเภทสินทรัพย์ ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกัน เช่น หุ้น ตราสารหนี้ และทองคำ กระจายตามภูมิภาค ลงทุนในสินทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคหรือประเทศต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากปัจจัยเฉพาะในประเทศใดประเทศหนึ่ง กระจายตามอุตสาหกรรม ลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์ที่มาจากหลากหลายอุตสาหกรรม เพื่อกระจายความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเฉพาะ สี่ ตัวอย่างการกระจายการลงทุน การลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตราสารหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอสังหาริมทรัพย์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทองคำ การลงทุนในกองทุนรวมที่มีการกระจายการลงทุนในหลายประเภทสินทรัพย์และหลายภูมิภาค การกระจายการลงทุนเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้การลงทุนมีเสถียรภาพและลดความเสี่ยงในการสูญเสียเงินทุนทั้งหมด ดังนั้น ควรมีการวางแผนและพิจารณาให้รอบคอบในการกระจายการลงทุนของน้องนะคะ ต่อไปจะพูดถึงการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการบริหารความเสี่ยงและสร้างความมั่นคงทางการเงิน หนึ่ง การเตรียมพร้อมช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น การสูญเสียงาน การเกิดอุบัติเหตุ หรือวิกฤตเศรษฐกิจ สอง ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย สามถึงหก เดือน เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น การตกงานหรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่คาดคิด สาม เก็บเงินสำรองในบัญชีที่เข้าถึงได้ง่าย เช่น บัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีฝากประจำ สี่ พิจารณาทำสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต และประกันภัยทรัพย์สิน เพื่อคุ้มครองตัวคุณและครอบครัวในกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิด ห้า ตรวจสอบความคุ้มครองและเงื่อนไขของสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์หรือประกันภัย เพื่อให้มั่นใจว่าครอบคลุมความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่างของสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ คือ การฌาปนกิจสงเคราะห์กระทรวงสาธารณสุข การฌาปนกิจสงเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมอนามัยกลุ่มหนึ่ง ได้รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันในเรื่องค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัว โดยใช้ชื่อว่าการช่วยเหลือฌาปนกิจของข้าราชการกรมอนามัย ในระยะก่อตั้งมีสมาชิกเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนเท่านั้น และเพื่อมิให้จำกัดวงแคบเฉพาะเจ้าหน้าที่กรมอนามัย ในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จึงได้โอนกิจการฌาปนกิจสงเคราะห์กรมอนามัยมาสังกัดสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเปลี่ยนชื่อเป็นองค์การฌาปนกิจสงเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรับสมัครข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเข้าเป็นสมาชิก และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ องค์การฌาปนกิจสงเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุขได้เปลี่ยนชื่อเป็นการฌาปนกิจสงเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุข น้องๆสามารถติดต่อฝ่ายบุคลากรของน้องเพื่อขอข้อมูลการสมัครสมาชิกและสิทธิประโยชน์ได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการจัดการความเสี่ยงทางการเงินเบื้องต้น ยังมีความรู้ด้านการเงินอีกมากมายที่น้องๆสามารถไปศึกษาได้ด้วยตนเอง นี่คือตัวอย่างของแหล่งความรู้เพิ่มเติมนะคะ